สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการกระจายความหนาแน่นของประชากรโลกทั้งหมด 8 ทวีป ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าบนโลกของเรามีทวีปอยู่ทั้งหมด 8 ทวีป ได้แก่ 1. เอเชีย 2. แอฟริกา 3. อเมริกาเหนือ 4. อเมริกาใต้ 5. แอนตาร์กติกา 6. ยุโรป 7. ออสเตรเลีย 8. ซีแลนเดีย โดยมีการกระจายความหนาแน่นของประชากรโลกทั้งหมด 8 ทวีปดังนี้ ทวีปเอเชียมีประชากรถึง 4,781 ล้านคน หรือมากกว่าครึ่งของทั้งโลก ความหนาแน่นเฉลี่ย 105 คนต่อตารางกิโลเมตร ประเทศที่มีคนมากที่สุดคือ อินเดีย กว่า 1,430 ล้านคน ตามด้วยจีนราว 1,410 ล้านคน ทวีปแอฟริกา มีประชากรประมาณ 1,467 ล้านคน ความหนาแน่นเฉลี่ย 47 คนต่อตารางกิโลเมตร และยังเป็นทวีปที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ศูนย์กลางประชากรคือไนจีเรียและลุ่มแม่น้ำไนล์ คนส่วนใหญ่ทำเกษตรและเหมืองแร่ แอฟริกามีประชากรวัยหนุ่มสาวมากที่สุดในโลก ทวีปอเมริกาเหนือ มีประชากรรวม 604 ล้านคน ความหนาแน่นเฉลี่ย 24 คนต่อตารางกิโลเมตร หนาแน่นที่สุดที่สหรัฐอเมริกาและเม็กซิโก เมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กและเม็กซิโกซิตี้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ คนทำงานในภาคเทคโนโลยี บริการ และเกษตรเชิงอุตสาหกรรม ทวีปอเมริกาใต้ มีประชากรประมาณ 439 ล้านคน ความหนาแน่นเฉลี่ย 24 คนต่อตารางกิโลเมตร ส่วนใหญ่อยู่ในบราซิลที่มีคนกว่า 216 ล้านคน รวมตัวหนาแน่นที่เซาเปาโล และริโอเดจาเนโร อาชีพหลักคือเกษตร กาแฟ ถั่วเหลือง และการปศุสัตว์ ทวีปแอนตาร์กติกา ที่นี่แทบไม่มีคนอยู่ถาวร มีเพียงนักวิจัยหมุนเวียนไม่เกิน 4,000 คนในฤดูร้อน และเหลือเพียงพันกว่าคนในฤดูหนาว ทวีปยุโรปมีประชากรราว 743 ล้านคน ความหนาแน่นเฉลี่ย 74 คนต่อตารางกิโลเมตร คนส่วนใหญ่อาศัยในยุโรปตะวันตกและยุโรปกลาง ตัวเมืองใหญ่อย่างลอนดอน ปารีส และเบอร์ลิน แต่อัตราการเกิดต่ำทำให้ยุโรปเป็นทวีปที่มีประชากรสูงวัยที่สุด ทวีปออสเตรเลีย มีประชากรเพียง 46 ล้านคน ความหนาแน่นเฉลี่ย 5 คนต่อตารางกิโลเมตร คนส่วนใหญ่อยู่ตามชายฝั่งออสเตรเลีย เช่น ซิดนีย์ และเมลเบิร์น อาชีพหลักคือเหมืองแร่ เกษตร และการท่องเที่ยว ทวีปซีแลนเดีย ทวีปที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำ มีประชากรราว 5.1 ล้านคน เกือบทั้งหมดอยู่ที่นิวซีแลนด์ ความหนาแน่นเฉลี่ยทั้งทวีปเพียง 1 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตร แต่ถ้าดูเฉพาะนิวซีแลนด์จะอยู่ที่ประมาณ 20 คนต่อตารางกิโลเมตร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ